ในโลกมนุษย์ที่เต็มไปด้วยสิ่งชั่วร้ายมากมาย พวกมันไม่รู้เลยว่ามีบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในนั้น ฉัน แทนาทอส ตัวแทนของเทพแห่งความตาย ที่จะคอยเอาชีวิตและตัดสินโทษพวกมนุษย์สกปรก และกำจัดพวกมันให้สิ้นซาก
นี่ฉันฝันบ้าอะไรไปเนี่ย ทำไมชีวิตฉันถึงต้องมาเจออะไรซวยๆขนาดนี้
เจ้ารู้ตัวใช่ไหมว่าการกระทำของเจ้ามันผิดกฎร้ายแรง ไม่มีเทพแห่งความตายที่ไหน มอบชีวิตกลับคืนให้กับมนุษย์หรอกนะ เอาล่ะ ข้าจะให้โอกาสเจ้าอีกครั้ง จงไปเอาดวงวิญญาณของหญิงสาวผู้นั้นกลับคืนมา โดยที่หญิงผู้นั้นจะต้องตาย ด้วยวิธีที่นางตายครั้งก่อน หากเจ้าทำไม่ได้ เจ้าต้องได้รับโทษขั้นสูงสุด
สวัสดี ฉันมิเกล นายคงรู้สินะว่าฉันอะเป็นใคร
ผมไม่สนว่าคุณเป็นใคร แต่ผมแทนาทอส ตอนนี้ผมคือหัวหน้าคุณ เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณต้องมาทำกาแฟให้ผม
แล้วทำไมฉันต้องทำ
ก็แล้วแต่คุณ ถ้าอยากให้เรื่องนี้ถึงหูพ่อคุณ รอแค่นี้แหละ กลับไปซะ พรุ่งนี้ผมมีธุระต่างจังหวัด และคุณต้องไปกับผม
ที่ไหนอ่ะฉันไม่ไปหรอกนะ
คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธ เพราะนี่คือคำสั่งพ่อคุณ นี่เธอจะทับฉันอีกนานไหม
แล้วนายจะกอดฉันไว้อีกนานไหม
คุณมิเกลตามผมนี่หน่อย
ฉันไม่ไป
ถ้าคุณอยากให้บริษัทพ่อคุณเสียชื่อเสียงก็เชิญ เป็นแรงของเธอ
ก็เปล่านี่
เธอกลัวอย่าปากแข็งอะไรเลย
ฉันไม่ได้กลัวน้ำซะหน่อย
งั้นก็ปล่อยมือฉัน นี่ฉันกำลังทำอะไรอยู่ ฉันควรปล่อยเธอตกน้ำไปสิ เธอรู้ไหม มันมีดาวดวงหนึ่งที่ชื่อว่าดาว NILKAN เป็นดาวตัวแทนของเทพแห่งความตาย
นายรู้ได้ไงอ่ะ แล้วนายจะไปไหนรอฉันด้วยสิ
วันนี้ฉันเหนื่อยมากแล้ว บ้านพักผ่อน
เออ วันนี้ขอบคุณนะที่ช่วยฉันไว้อะ
จัดการซะ
ครับท่าน
เฮ้ย นี่นาย นาย ตื่นสิ อย่าเป็นไรนะ นาย นาย ตื่น
นาทอส นี่ท่านกำลังทำอะไรอยู่ ข้าส่งเจ้าให้มานำตัววิญญาณของหญิงสาวผู้นี้กลับไปไม่ใช่หรือ เหตุใดเจ้าจึงมัวเมาปล่อยให้ความรู้สึกหลงรักใคร่แบบมนุษย์ครอบงำเจ้าได้เช่นนี้
ข้ารู้ข้าทำอะไร ไม่ต้องห่วงหรอกท่าน พอถึงเวลามันจะจบลง
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นข้าจะรับไว้เอง ถึงแม้ต้องแลกด้วยชีวิตข้าก็ตาม
นี่มันอะไรกันน่ะ พวกนายเป็นใครกันแน่
มิเกล
คนที่อยู่ตรงหน้าเจ้าคือท่านเทพแทนาทอส เทพแห่งความตาย คนที่ข้าส่งมาให้ฆ่าเจ้า มนุษย์ผู้โง่เขลา เดิมทีเจ้าควรตายไปนานแล้ว เจ้าลืมไปแล้วหรือว่าตัวเจ้าเองประสบอุบัติเหตุตายไปแล้ว แต่เพราะความใจอ่อนและรู้สึกผิดของท่านเทพแห่งความตาย เขาจึงส่งเจ้ากลับมามีชีวิตอีกครั้ง ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่เจ้าจะต้องกลับไป
นี่มันเรื่องจริงเหรอ ฉันไม่เข้าใจ รู้สึกผิดงั้นเหรอ ทำไมเทพแห่งความตายต้องรู้สึกผิดกับฉันด้วย
เพราะเขาทำให้เจ้าต้องตาย นี่เกิดขึ้นเพราะความผิดของเขา เพราะแบบนั้นเขาจึงต้องส่งเจ้ากลับมา
แล้วทำไมนายไม่ฆ่าฉันไปตั้งแต่แรก นายมาทำดีเหมือนกับรักฉันทำไม
ข้าไม่เคยบอกรักเจ้า ทั้งหมดเจ้าคิดเองทั้งนั้น ที่ข้าทำดีกับเจ้าก็เพื่อชดเชย ก่อนที่ข้าจะนำชีวิตเจ้าไป
งั้นถ้าเกิดฉันหายไป นายคงไม่รู้สึกอะไรสินะ งั้นก็ฆ่าฉันเลยสิ เอาเลย เพราะยังไงฉันก็ต้องตายอยู่ดีนี่
ฉันขอโทษ ทำไม่ได้จริง
เลิกทำให้ฉันดูน่าสมเพชสักที ไม่ต้องมาทำเป็นสงสาร ฉันยอมตายดีกว่ามีชีวิตอยู่ เพราะความเมตตาจากนาย
เรื่องเล็กน้อยแค่นี้เจ้าก็ทำไม่ได้ หากเจ้าทำไม่ได้แล้วก็ข้าจะฆ่ามนุษย์ผู้นี้เอง
ไม่ ไม่จริง นาย
ข้าขอมอบ ความปรารถนาสุดท้าย ให้แก่คนที่ข้ารัก เจ้าบอกว่าเจ้าจะดีใจ เมื่อเห็นข้าตายลงไปต่อหน้า ตอนนี้ข้ามอบมันให้เจ้าแล้ว ชีวิตข้าทดแทนชีวิตเจ้า ต่อจากนี้ เจ้าจงใช้ชีวิตเจ้าให้ดี นี่เป็นพลังสุดท้าย ที่ข้าจะส่งเจ้ากลับไป ข้าจะลบความทรงจำเจ้า ที่เกี่ยวกับข้าลงทั้งหมด นี่คงเป็นสิ่งสุดท้าย ที่ข้าจะทำได้
ไม่จริงอะ ผมรู้สึกว่ามันไม่จริงอะ
ถึงแม้จะมีใครบางคนต้องการจะลบมันทิ้งไป แต่ฉันก็เก็บมันกลับมาอีกครั้งจนได้ เพราะในนั้นมีความสุขของฉันอยู่ ถึงแม้จะมีแค่เศษเสี้ยวของความเจ็บปวดก็ตาม บางความทรงจำถึงแม้มันจะทำให้เราเจ็บปวด แต่มันก็ยังมีบางส่วนที่ทำให้มีความสุข